นึงจี
ไม่ได้พูดถึงกันเมื่อกี้
ไม่เห็นเป็นการ์ตูนเลย
อ้าวเกลื่อนเหรอ
นี่ไงเป็นการ์ตูน
เกลื่อนเหรอไม่ใช่ขี้กากเหรอ
เป็นนกนี่นี่ไง
อ้าว
เสือกอย่างเดียว
เป็นการ์ตูนยัง
อ๋ออย่างเงี้ยนะการ์ตูนน่ะ แรงเกินนะ
เออเออ
โอ้โห
ร่อนเลยไอ้พัดได้ลูกข่าวเลย
เป็นคนด้วย
หาหน้าดีกว่ามั้ง
เออขาวดีนะทาทั้งตัวเนี่ย
เนี่ย
อะไรนะ
อืมมันดำดำ
เอาไอ้ เอาครีมนั่นทาดิครีมทาผิวอะ
ไอ้นี่ก็ได้
ครีมทาผิว
เออ
ตอนเราทากลางคืนก็ลอก
ทา อืม
อะไรนะ ขี้ผึ้งเบอร์ขี้ผึ้งเบอร์ที่แปดอะไรน่ะเออ
อืม
ไม่ใช่
นี่
แต่วันหลังไอ้พัดจะไปทำอะไรมาวะ
ที่ขึ้นเบอร์ยี่สิบแปดเหรอ แต่ เกลื่อนนะ
เฮ้ย
เกลื่อนนะ
อะไรน่ะ
มีหน่อยเดียวลองดู
รักษาเป็นหมื่นไม่หาย
นั่นน่ะสิ เฮ้ยตลกอันเนี้ย ดูลูกกระตาหอมดูฟันดิยิงฟันดิ ยิงฟันดิ
เราอย่างนั้นไม่เป็นไรแต่ไอ้เกลื่อนในลูกเนี่ยรักษาเป็นหมื่น
แลบลิ้น ไหนดูลิ้นเย่
ไม่หาย
<laughs>
แค่อย่างนี้เผือกอะขึ้นที่หน้าแล้วนะพอ
เอ็นดำไหม
ดำ
ขนาดคนโตแล้วที่เผือกเป็นไงต้นอะ
อะไรเงี้ย
ขึ้นถึงหน้า
เนาะ เดี๋ยวนี้มันมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นเนาะ
นะ
คนเป็นเกลื่อนอ่ะ สมัยยุคพวกเราอ่ะคนเป็นเกลื่อนแม่งเยอะนะ
อันเนี้ย
เป็นเกลือเป็นกากเป็นเกลือนนะ
เออ
อืม
ไม่ค่อยได้ใช้
เย่ดูอะไรอ่ะ
สบู่
นะ
อะไรอย่างนี้สมัยนี้ไง
พอยัง อ่าพอ